บีบมะนาวลงไปก่อนจ้า ผงชูรสค่ะ น้ำปลาร้าจ้า ใส่หนึ่งกระบวยพอพี่น้อง บ่ต้องใส่หมดนะคะ ใส่หมดขวดแย่เลย หนึ่งกระบวย กระบวยครึ่ง เอ้า ส่ำนี้ล่ะค่ะ บ่ต้องใส่หลาย เดี๋ยวสินัวหลายโพดนะคะเนาะ แล้วก็ใส่น้ำปลาจักหน่อยพี่น้องค่ะ น้ำปลาก็แล้วแต่นะคะ ตามใจชอบค่ะ ก็อย่าใส่หลาย เดี๋ยวสิเค็มนะคะ สิกินบ่ได้นะคะ จากนั้นก็โขลกเลยค่ะ เส้นหมากหุ่งเฮาเห็นแลบแลบพี่น้อง บางบาง สั้นๆซะละเนาะค่ะเนาะ มันจั่งกินแซ่บนะคะ เหมาะสำหรับคนที่อันนี้เส้นหมากหุ่งนี่พี่น้องค่ะ ให้โชว์เส้นหมากหุ่งก่อน นี่ค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ฟันไม่ดีนะคะ ฟันไม่ดี โอ้โห กินได้สบายเลยจ้า ค่ะ แล้วเฮาก็โขลกให้นิ่มๆ พี่น้องค่ะ โขลกให้อ่อนๆ นะคะ เพราะว่าฟันไม่ค่อยดีนะคะ เคี้ยวอะไรก็ลำบากนะคะ เราก็โขลกให้ละเอียด ชิมก่อนนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เฮาก็จัดใส่จานแบบนี้นะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆ นะคะ หนึ่งถุงนะคะ กับไก่ย่างค่ะ ใครเห็นว่าคลิปนี้น่ารับประทานนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ จะขอบพระคุณมากค่ะ มา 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 พี่น้องมากินนำกันค่ะ ข้าวเหนียวแซ่บๆ นะคะ กับไก่โตใหญ่ๆ โตนึงนะคะ นี่ค่ะ แซ่บพี่น้องเอ๋ย นี่ คนสำหรับอันแข้วน้อยๆ นะคะ สุดยอด แซ่บน้องเอ้ย มา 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 มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ